ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทางช่องสิน พารวย ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมา สรุปเลขเด่นบน ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับเลขเด่นบนชุดเต็ม ที่ลงไปแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้อันนี้คลิปที่ลงไปแล้วเนาะครับเป็นคลิปแรก ของเลขบน กะเด่นห้าหกแปดครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นห้ากับหกครับวิ่งห้า ส่วนเลขหลักสิบก็มีศูนย์ สี่ ห้า หก แปดหลักหน่วยมีศูนย์ สาม หก เจ็ด เก้าครับ เนี่ยจับคู่ก็มีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า หก ศูนย์ แปด สาม หก เจ็ด สี่ หก แปด หกครับสำหรับเลขแต้มก็มีสอง สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ครับ ครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาสรุปเนาะครับเนาะ ให้เหลือหน่อยสุดลงเนาะครับ ให้เหลือหน่อยสุดลง ก็เลขก็อยู่ในตัวนี้คือเก่านะครับในสูตรอยู่ในสูตรเต็มคือเก่าเนาะครับเนาะแต่ว่าสิมา <coughs> เพิ่มเข้ามาอีกคู่หนึงครับ สำหรับชุดเด่นเนาะครับเนาะก็จะเอา ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี้ออกเนาะครับ คิดว่าคือสิดับบ่อยู่ก็คือสิดับอยู่ก็ ตอนแรกเป็นชุดเด่นนะครับเป็นชุดเด่นแต่ก็ยังเอาไว้คือเก่าครับเป็นชุดเด่นคือเก่า แต่จะมาสรุปเหลือสี่คู่คือเก่าครับ เพิ่มเข้ามาสองคู่ ครับ อันนี้ชุดนี้ก็บ่ถิ่มนะครับสี่คู่ดีก็บ่ถิ่มนะครับเป็นชุดเด่นคือเก่าครับ เด่นคือเก่า ครับ มาสรุปเป็นอีกเป็นอีกคลิปหนึ่งไว้ง่ายครับว่าเป็นอีกคลิปหนึ่ง เป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สองแหละครับเป็นอีกคลิปหนึ่งแต่ว่าที่นี่อยู่หกคู่แล้วก็สรุปเป็นสามคู่ตรงนะครับเนาะ ครับแต่ว่าคลิปนี้ก็ยังเด่นคือเก่าครับครับก็มาเบิ่งกันเลยครับ เด่นบนประจำของวันที่ หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เด่น หากับหกครับ เด่นหากับหกสองตัวนี่ครับ ส่วนเลขวิ่งก็ยังเป็นเลขหาคือเก่านะครับ คิดว่า คือสิบ่หลุดเลขหาเนาะครับเนาะ เด่นหกคู่ตรงครับเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคู่ครับ เด่นสี่หกครับ ก็อยู่ในชุดเก่านั่นแหละครับแต่ว่าเอามาลงให้ใหม่ครับสี่หก ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดครับ ห้าเก้า หกศูนย์ หกเก้าครับ ครับ เน้นสามคู่ครับ หกศูนย์ สี่หก ห้าเก้าครับ ครับสามคู่นี้ครับ สามคู่นี้ ครับ ส่วนสำหรับชุดสรุป ชุดสรุปสี่คู่ตรงคลิปแรกเนาะครับเนาะก็ยังเด่นคือเก่าอยู่เด้อครับนี่ห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสามหกเจ็ดครับก็ยังเด่นคือเก่าเนาะครับเนาะแต่ว่าเด่น อันนี้ก็ยังบ่ทันถิ่มนะครับก็ยังเด่นคือเก่าอยู่แต่ว่าคัดคัดเด่นสุดก็คือมาพวกนี้ครับ หกศูนย์ สี่หกห้าเก้าครับครับ อันนี้สุดเด่นสุดเด่นใหม่ครับหกศูนย์สี่หกห้าเก้า ครับสุดฟันธง สุดพันต้นสุดพันต้นคลิปแรกก็มีห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสามหกเจ็ดครับ สามตัวเด่นห้าเก้าครับ ห้าเก้า สำหรับชุดเน้นก็ยังเด่นหาเก่าคือเก่าเด้อครับ ฟันธงคู่เดียวคือหาเก่าครับ ยังเน้นอยู่คือเก่าเด้อครับนี่ คู่เดียว ห้าเก้าครับ เดี๋ยวหาเก้าครับ ครับสำหรับเลข เด่นบนสุดสรุปโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นหากับหกครับ เลขจับคู่ หกคู่ตรงครับสี่หกห้าศูนย์ ห้าเจ็ดห้าเก้าหกศูนย์หกเก้าครับ สุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงเนาะครับเนาะ หกศูนย์สี่หกห้าเก้าครับ เน้นคู่เดียวครับฟันธงคู่เดียวห้าเก้าครับฟันธงคู่เดียวห้าเก้า ครับเนาะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ถ้าว่ามันตรงกับเลขเจ้าของก็จัดเนาะครับเนาะ คันบ่ตรงหรือว่าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางส่งสิน พารวยเพื่อเป็นพลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ครับนะครับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะครับที่ยังบ่ทันติดตามก็ กดติดตามไว้เด้อครับ กดติดตามไว้เพื่อว่าเลขมันเข้าเดี๋ยวจะมาลงให้ ในคลิปหน้าก็สิได้เห็นก่อนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดี มีเงินใช้คือเก่าแล้วครับสวัสดีครับ